สวัสดีครับผมอาจารย์เทพมังกรทองอภิมหาเศรษฐีวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของดวงในช่วงเดือน มิถุนายนตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับท่านที่เกิดในราศีกันแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวฝากนิดนึงสำหรับท่านที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์เทพมังกรทองอภิมหาเศรษฐี ก็ add ไลน์ ID มากันที่เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์นี่ค่ะที่ละขาตามนี้นะแล้วอาจารย์ดูดวงแบบถอดไพ่ยิปซี ค่าครูก็ตามศรัทธา ตามนี้นะ สำหรับชาวราศีกันก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะตามนี้นะทีละขานะบางท่านอาจจะไปดูกับหมอดูคนอื่นแล้ววันที่เกิดมันไม่ตรงกันสำหรับการดูราศีก็ต้องอิงของอาจารย์คนไหนก็คนนั้นไปเลยนะเอาตามนี้เอ้าหลังจากนี้พูดถึงเรื่องอะไรชาวราศีกันเป็นคนนิสัยใจคอยังไงมาเช็คกันหน่อยนะบางท่านอาจจะมีเพื่อนมีฝูงบางท่านอาจจะมีบริวารใช่ไหมบางท่านอาจจะมีเจ้านายบางท่านอาจจะได้ผัวได้เมียเป็นชาวราศีกันเราจะได้รู้ว่าพื้นดวงพื้นชะตาพื้นนิสัยใจคอเป็นไง ชาวราศีกันเนี่ยเป็นเจ้าคารมเจ้าคารมหมายความว่ายังไง พูดดี พูดแล้วมีเสน่ห์พูดแล้วร่ำพูดแล้วรวยเป็นอย่างนี้นะแล้วก็เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ขยันขันแข็งในเรื่องของการทำมาหากิน ฉลาดพูดนะ ฉลาดพูดก็จริงแต่ก่อนพูดเขาคิดก่อนนะชาวราศีเนี่ยนะเป็นคนที่ตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นนะอาจารย์บอกเลยว่าเกือบทุกราศีมีบางคนเท่านั้นที่แม่งจะไม่ช่วยเหลือชาวบ้านแต่จะมีระดับของความเข้มข้นในเรื่องของจิตใจที่อ่อนโยนเป็นแบบนี้นะแล้วก็เป็นคนที่เก็บความลับเก่ง เก็บความลับเก่งหมายความว่าไงความลับเขาบอกอยู่แล้วลับถ้าลับเมื่อไหร่ไม่ต้องเล่าให้ใครฟังแค่นั้นเองนะแล้วก็เป็นคนที่คิดบน บางครั้งคิดอยู่นั่นแต่ถามว่าสิ่งที่คิดบนเรื่องดีไหมไม่ดีโอ้โหแม่ง ยืมตังกูไปแล้วไอ้เหี้ยยังไม่คืนสักทีนะแล้วมันด่ากูทำไมเมื่อวานนี้กูทำอะไรผิดจะคิดวนอยู่อย่างนั้นนะบางทีทำพลาดอะไรนิดหน่อยก็จะคิดวนจนทำให้ตัวเองประสาทแดกที่ละขาเป็นอย่างนี้นะแล้วก็เป็นคนที่เปลี่ยนใจง่าย นึกจะทำทำท่านนึกไม่อยากทำกูเลิกเลยไม่ทำเลยเป็นแบบนี้นะแล้วก็เป็นเรื่องของ ชอบเก็บในเรื่องของอดีตเอามาคิดบ่อยๆอาจารย์ว่าไปแล้วใช่ไหม อันเนี้ยถือว่าเป็นจุดบอดเพราะอะไรขณะที่เราคิดบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถคิดต่อยอดไปเรื่องใหม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะคิดแล้วคิดเรื่องใหม่คิดเรื่องที่มันดีไปเลยเป็นแบบนี้นะมันเหมือนการเปลี่ยนช่องโทรทัศน์อะเปลี่ยนจากอีกช่องหนึ่งเป็นอีกช่องหนึ่งเปลี่ยนวิธีคิดใหม่เป็นแบบนี้นะแล้วถ้าทำมาหากินทำธุรกิจเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียจริงใจถ้าทำธุรกิจทำกับชาวราศีกันได้เลยเป็นคนที่ตรงไปตรงมาแล้วซื่อสัตย์มีสัจจะเป็นแบบนี้นะสำหรับชาวราศีนี้เป็นชาวราศีที่มีบุญด้วย เป็นคนที่ไม่ถือตัว นะเป็นที่เชิดหน้าชูตาเป็นที่น่าเคารพนับถือสำหรับคนหมู่มากก็เรียกว่ามีอิทธิพลว่างั้นเถอะนะอยู่ๆถึงจะดูปกติแต่ด้วยบารมีสิ่งที่เขาสร้างมาด้วยความจริงจังจริงใจ นะก็ทำให้เขาเป็นคนที่มีบารมีและเป็นที่พึ่งพาของ พ่อแม่พี่น้องได้ด้วยนะสำหรับชาวราศีนี้แล้วก็ไม่ชอบขัดคอไกลไม่ชอบขัดคอไม่หือไม่อืออ่ะไม่เป็นไร ช่างมันเถอะนะไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ไขได้เป็นอย่างนี้นะสำหรับชาวราศีกันนะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม เป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะและชอบช่วยเหลือคนที่ตกอาจารย์ว่าไปแล้วใช่ไหมช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะชอบเข้าสังคมก็จริงแต่อาจารย์บอกเลยว่าเรื่องความรักบางครั้งก็หา รักใครรักจริงเกลียดใครเกลียดแรงเกลียดสุดๆเป็นอย่างนี้นะแล้วถ้าเกิดรักใครก็จะหมกอยู่กับคนนั้นนะนิสัยเขาเรียกว่าล่าเริง ถ้าเลือกแล้วก็อยากจะอยู่กับคนเนี้ยไปจนตายอยู่ไปจนแก่ไปจนเฒ่าเป็นอย่างนี้นะ แล้ว ชอบเขาเรียกว่าพอปฏิสัมพันธ์ได้จนเป็นที่สนิทชิดเชื้อใช่ไหมเขาจะเป็นคนที่มีอารมณ์ขันสามารถสร้างรอยยิ้มให้กับคนที่อยู่รอบข้างรอบด้านได้เป็นอย่างนี้ถ้าเมื่อไหร่ชาวราศีกันมีเรื่องไม่สบายใจ อย่าหวังที่จะได้รู้สิ่งนั้นจากเขาเพราะเขาจะไม่เพราะเขาเลือกที่จะเงียบเขาเลือกที่จะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นเขาจะสมมติว่าทะเลาะกับผัวทะเลาะกับเมียถ้าเป็นชาวราศีกันจะเงียบเป็นชาวราศีอื่นอาจจะ โวยวายแล้วมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ยฮะไม่พูดฮะเป็นไงส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะชาวราศีอื่นแต่ชาวราศีกันเลือกที่จะเงียบอยู่เงียบๆนิ่งๆไม่หือไม่อือเอาเท่านี้ก่อนละกันนะเรื่องของพื้นดวงเป็นแบบนี้อ้าวหลังจากนี้อาจารย์ขอพูดถึงอะไรการทำนายไพ่ชุดนี้ไม่มีไพ่ดาบไม่มีไพ่สูญเสียไม่มีอะไรเลยถามว่าเลิศเลอ perfect ไหมค่อนข้างเลิศเลอ perfect ใบแรก The Magician ขึ้นมานะคน ชาวสิงห์เป็นเขาเรียกว่า ไม่ใช่ชาวสิงห์ดิชาวราศีกันเป็นชาวราศีแห่ง art เป็น art นะเขาเรียกว่าอะไรเป็นนักท่านที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในช่วงนี้บอกได้เลยว่าถ้ามีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่างให้เริ่มลงมือทำได้เลยเพราะอะไรเก้าเหรียญรออยู่แล้วราชินีเหรียญรออยู่แล้วที่รักขาให้เริ่มทำได้นานหลายๆท่านอาจจะมองเขาเรียกว่าคิดบางสิ่งบางอย่างอยู่มานานและไม่ทำสักทีมันไม่พร้อมอาจารย์ขาหนูไม่พร้อมแล้วเมื่อไหร่จะพร้อมที่รักขา ให้เริ่มลงมือทำเลยถ้าเมื่อไหร่มีรถดีๆสักคันหนึ่งนะสตาร์ทเครื่องไว้แต่ไม่ขับสักที เท่ากับศูนย์ ถ้ามีความคิดอยากจะไปให้ลงมือเลยถ้าอยากจะคิดจะทำธุรกิจให้ลงมือทำเลยทันทีนะแล้วช่วงนี้บอกได้เลยว่าเสน่ห์แรงมากโอเค ในช่วงในหนึ่งวันที่16ถึง30เนี่ยอาจารย์บอกว่า ชาวราศีกันที่ทำธุรกิจสาย dark นะ dark ให้ทำไงในช่วงนี้บอกเลยใครทำธุรกิจสาย dark ไม่ว่าจะทำหวยทำอะไรอ่ะปล่อยเงินทำอะไรก็แล้วแต่ที่แม่งออกเทาๆหน่อยทำชงทำแชร์ช่วงนี้ถ้าไพ่ปีศาจขึ้นมาอยู่แนวเดียวกับไพ่ราชินีเหรียญ9เหรียญบอกได้เลยว่าธุรกิจที่เป็นสาย dark เขาเรียกว่าจะดีนะใครที่มีลูกหนี้ลูกหนี้ก็จะเอาเงินมาใช้ให้ทั้งต้นทั้งดอกเป็นอย่างนี้นะ แต่สำหรับคนที่เป็นหนี้เป็นสินก็จะสามารถขยับขยายเขาเรียกว่าเอาเงินสามารถ ไปคืนเขาได้อะนะไปคืนแบงค์ไปคืนเจ้าหนี้ได้ในช่วงนี้การเงินขึ้นมาดีไหมดีเลิศประเสริฐศรีนะมีคิงไม้เท้า คิงไม้เท้าบอกว่ายังไงถ้าวันนี้เริ่มทำสิ่งใหม่ๆทำธุรกิจอะทำธุรกิจ โอ้โหแม่งมีเยอะแยะอาจารย์ไม่อยากพูดเต็มไปหมดอะนะธุรกิจออนไลน์เนี่ยออนไลน์หมายความว่าไงออนไลน์ก็คือออนไลน์แหละนะไปศึกษาเอาเองแล้วกันนะอาจารย์ไม่อยากพูดออนไลน์มันหมายความว่ามันเป็นเครื่องมือมาพูดซะหน่อยแล้วกันมันเป็นแค่เครื่องมือนะมันเป็นแค่ห้างสรรพสินค้าเราเอาสินค้าเข้าไปใส่ไว้ในนั้นนะแล้วก็แชร์กันเข้านะฟรีด้วยไม่เสียตังค์เสียแค่ค่าอินเทอร์เน็ตในช่วงนี้โอ้โหถามว่าดีไหมดีเรื่องประเสริฐศรีธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ได้หมดนะ small SML เนี่ยได้หมดเลยอาจารย์บอกได้เลยว่าถ้าทำธุรกิจส่วนตัวจะดีมากนะแต่ก็ถ้าหาความรู้ได้ยิ่งดีนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ไม่กล้าไม่พร้อมเพราะอะไร ไม่มีความรู้ ไม่ได้หมายความว่าโง่นะที่รักขาอาจารย์กำลังหมายความว่าบางครั้งเราไม่รู้ในสิ่งที่เรายังไม่รู้อ่ะอย่างเช่น อยากจะขับรถ แต่ก็ไม่เรียนรู้ว่าการเข้าเกียร์เป็นยังไงไอ้รูที่แม่งเสียบกุญแจมันอยู่ตรงไหนหารูไม่เจอหรือว่ามันใช้แค่การกดมันไม่มีรูเสียบแล้วสมัยนี้อาจารย์กำลังหมายความแบบนี้นะบางท่านอาจจะเก่งเรื่องอะไรเก่งทุกอย่างเลยทำนู่นรีดผ้าซักทำอะไรก็แล้วแต่เจรจาเก่งแต่ขับรถไม่เป็นเพราะอะไรไม่ได้ศึกษาในสิ่งที่เรายังไม่รู้จะร่ำจะรวยจะประสบความสำเร็จจะเจริญรุ่งเรืองนะช่วงเนี้ยช่วงสั้นๆก็จริงแต่ขอให้เริ่มได้แล้วให้เริ่มเลยนะแล้วใครที่ทำงานอยู่ต่างประเทศถามว่าดีไหมคนที่ทำงานอยู่ต่างประเทศถ้าจะทำธุรกิจก็ถือว่าโอเคนะถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ทำธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศทำได้หมดแต่เกณฑ์เดินทางมีไหมไม่มีเกณฑ์เดินทางเลยช่วงนี้บอกได้เลยว่าไม่หือไม่เออนะเรื่องลูกน้องบริวารช่วงนี้ใครทำธุรกิจมีลูกน้องบริวารลูกน้องบริวารจะให้ความร่วมมือจะสร้างเงินสร้างทองให้เรานะเพราะฉะนั้นเลี้ยงเขาดีๆนะถ้าเรากินแบบไหนก็ให้เขากินแบบนั้น นะถ้าวันนี้เรามีถ้าเราอิ่มลูกน้องต้องอิ่ม เหมือนกันเขาเป็นหนึ่งคนที่โกยเงินโกยทองให้เราต้องดูเขาอย่างดีนะไม่ได้หมายความว่า ลูกน้องยืมตังก็ให้ยืมอย่างนี้แม่งก็ไม่ไหวลูกน้องบางคนแม่งก็หามันก็ฉลาดนะบางคนน่ะนายขอยืมตังค์หน่อยตอนเนี้ยเป็นหนี้เขาเพียบเลยให้ยืมไปแล้วทำไง แม่งก็หายออกไปมั่งเบี้ยวมั่งอะไรบ้างก็ดูดีๆแล้วกันนะแต่ช่วงนี้บอกได้เลยว่าลูกน้องบริวารจะเอาเขาเรียกว่าจะเอาใจใส่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเรื่องการงานให้จะสามารถสร้างเงินสร้างทองให้เราได้นะแล้วมีเรื่องอะไรอีกทีละขาในช่วงนี้ถ้ามีโอกาสนะให้ใช้สายตาพิศเพ่งเล็งแลตรงฟากกระแชงตะแคงคอยดูตามรูลำแพงดีๆนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีหรือท่านสุภาพบุรุษอ้าวขอพูดภาษาสวยงามหน่อยแล้วกัน ในช่วงนี้ถ้าในพิศเพ่งเล็งแลนะอาจารย์บอกได้เลยว่าจะมีคนเข้ามา ดีไหม เขาเรียกว่าสายเปย์สายเปย์แต่ถามว่าจริงใจไหมแม่งไพ่ปีศาจขึ้นมาอาจารย์ก็ต้องตีว่า มันหมายความว่าไงมันอาจเขาอาจจะมีใครอยู่ข้างหลังนะอยู่เบื้องหลังที่ถามว่าบอกไหมบางคนก็บอกบางคนก็ไม่บอกบางคนไม่บอกนะแต่ที่แน่ๆคือเข้ามาต้องการอะไร ซอยเตียงสุด เข้ามาซอยก่อนเป็นอย่างนี้นะอาจารย์ว่ากันแม่งตรงๆนี้นะเขาเรียกว่าถ้าไพ่ปีศาจขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไรถ้าคนที่เข้ามาหวังจะปี้อย่างเดียวอ้าวตรงๆแล้วกันไม่ต้องแปลนะไม่ต้องใช้ภาษาดอกไม้อะไรทั้งสิ้นล่อแม่งเงี้ยนะ จะมีแบบนี้ถามว่าโอเคไหมบางคน ชอบเพราะอะไร ไม่ชอบผูกพันไม่ชอบผูกมัดมาจัดมาถ้ามึงชอบก็จัดกูมานะแต่เปย์ไหมเปย์สุดๆไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะแต่ถามว่า จะโดนหลอกไหมไม่โดนหลอกแต่เราอาจจะรู้สึกว่ายังไม่โอเคกับสถานะแบบนี้เพราะอยากจะมีเป็นตัวเป็นตนชาวราศีกันอยากมีอะไรเป็นของตัวเองนะจะไม่ค่อยเขาเรียกจะไม่ ไม่อะไรทั้งนั้นน่ะ ถ้ามีของตัวเองได้ก็โอเคนะแต่บางคนผ่านชีวิตครอบครัวมาแล้วรู้สึกว่า อ่ะไม่เป็นไรถ้ากูอยู่แบบนี้แล้วมีความสุขกูก็เอาวะนะ ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ พากันออกไปเที่ยวหน่อยพากันออกไปเดินทางพากันออกไปไหว้พระพากันไปบวชพากันไปสุเหร่าหน่อยที่ละขานะสะสมบุญสะสมบารมีมีโอกาสให้คนแปลกหน้าได้ให้นะแล้วช่วงนี้บอกได้เลยว่า ถ้ามีโอกาสให้จัดบ้านใหม่อ้าวสอนเรื่องการจัดบ้านเลยแล้วกันนะก็คงจะไม่มีอะไรแล้วไม่มีแล้วโชคลาภมีไหมไพ่โชคไพ่ลาภขึ้นมาแต่ก็ไม่ใหญ่โตเท่าไหร่นะอาจารย์แนะนำว่าถ้าจะให้ดีอยากมีชีวิตที่ดี มีความสุขในบ้านเข้ามาแล้วเย็นใช่ไหมมีแต่เสียงหัวเราะมีแต่เสียงรอยยิ้มลองจัดบ้านใหม่ดูซิบ้านเนี่ยมันเหมือนเขาเรียกว่าเป็นวัตถุบางสิ่งบางอย่าง มีความเข้มข้นมากกว่าเป็นที่อยู่อาศัยนะ อันดับแรกอาจารย์แนะนำว่า ให้กราบบ้าน ถ้าวันนี้เราไปวัดเรากราบได้ แต่เราไม่ได้อยู่วัดถูกมาก เราอยู่ที่บ้านลองกราบบ้านดูซิเรากราบพระพุทธรูปได้ ทำไมบ้านเราจะกราบไม่ได้ลองขอบคุณเขาดูเดินไปกลางบ้านเลยใครจะคิดไงช่างแม่งอย่าไปสนใจเดินไปแล้วกราบ3 ครั้งกราบ3 ครั้งในที่ละขา แล้ว พูดในใจก็ได้หรือออกเสียงมาก็ได้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณที่ปกป้อง ขอบคุณที่คุ้มครองขอบคุณที่หาหวยเลขเด็ดมาให้ฉัน ขอบคุณที่เวลาที่ฉันกลับบ้านมาจากทำงานและทำให้ฉันนอนหลับสบายขอบคุณที่ปกป้องจากขโมยขโจรนะขอบคุณที่เขาปกป้องพายุให้ฉันยามที่ฉันร้องไห้ฉันเสียใจบ้านก็ยังอยู่กับฉันตลอดนะลองขอบคุณเขาดูคิดอะไรได้ขอบคุณให้หมด ทำแบบนี้นะ ทำดูไม่ต้องจุดธูปไม่ต้องจุดเทียนอะไรทั้งสิ้นใจของเราสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อถึงจักรวาลนะขอบคุณใครที่ขอบคุณบ่อยที่สุดคนนั้นคือคนที่กตัญญูและคนที่กตัญญู จะมั่งมีร่ำรวยมีแต่ความสุขความเจริญเอาอย่างนี้ดีกว่านะแล้วอาจารย์จะพูดถึงเรื่องอะไรอีก หลังจากนี้หลังจากขอบคุณเสร็จใช่ไหมลองไปสำรวจบ้านตัวเองซิตรงไหนที่มันรกรุงรังข้าวของไม่ได้ใช้เอาออกให้หมดการจัดบ้านที่ดีที่สุดคือการทิ้งให้แยะที่สุด จับดูซิหนังสือเล่มนี้ จับดูดิเฮ้ย ฉันยังต้องการอ่านมันอยู่ไหม ถ้ามันเป็นเพียงแค่เครื่องประดับหรือเครื่องตกแต่ง ก็แล้วแต่จะเก็บไว้ก็ได้ถ้ามันทำให้มีความสุขก็เก็บไว้แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยฝุ่นจับแล้วไม่ได้แตะมันเลยทิ้งไปเถอะนะอย่าไปเสียดายลิปสติกน้ำหอมที่ไม่ได้ใช้ทิ้งไปเถอะนะมันเกิดการไหลเวียน บางคนด้วยถังกะละมังหม้อเต็มไปหมดไมโครเวฟนะของอะไรที่พังแล้วเตาแก๊สพังตู้เย็นพังก็ยังเก็บไว้โต๊ะ เก้าอี้พวกนี้พังเก็บไว้เก็บไว้ไม่ดีของพวกนี้ถือว่ามันทำหน้าที่มันสมบูรณ์แบบแล้วนะเอาทิ้งไปมันจะได้เกิดการไหลเวียนสิ่งที่เราทิ้งไปจะส่งต่อให้กับคนที่เขายังไม่มีเขาอาจจะขายได้50 บาท100มันวิ่งเข้ามาหาเราทันทีนะ มันจะวิ่งเข้ามาทันทีไม่ต้องไม่รูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่งแล้วเกิดอะไรเกิดบริเวณที่ว่างขึ้นแล้วบริเวณที่ว่างเอาไว้สำหรับทำอะไรเรียกโชคเรียกลาภ เรียกทรัพย์เรียกบารมีเป็นอย่างนี้นะมันจะวิ่งเข้ามาหาเราเองแล้วสิ่งที่ได้ตามมาคืออะไรสุขภาพที่ดีเพราะอะไร สิ่งที่เราทิ้งไปส่วนใหญ่จะมีแต่ฝุ่นถูกไหมจะมีแต่ฝุ่นสุขภาพก็ดีเพราะอะไรหายใจสะดวกโล่ง โรคภูมิแพ้ก็ค่อยๆลดไป นะแล้วมีอะไรอีกเรื่องของทางสัญจรทางสัญจรก็สำคัญสุดๆทางสัญจรให้โล่งไฟให้สว่างไฟทิศที่สำคัญที่สุดคืออะไร ทิศหงแดงกับทิศมังกรเป็นทิศที่ต้องการพลังงานทิศที่ต้องการความสว่างส่วนเต่าดำเป็นทิศที่เขาเรียกว่าต้องการความสงบนิ่งห้องโพรงห้องพระเอาไปไว้ทิศเต่าดำเป็นอย่างนี้นะแล้วมีอะไรอีกก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนอกนั้นเป็นอะไรที่มันซับซ้อนเกินไปอาจารย์ขอพูดเท่านี้แล้วกันทิศที่สำคัญที่สุดคือทิศมังกรนะมีการเคลื่อนไหวเกิดการเคลื่อนไหวทิศข้างหน้าควรจะเป็นที่โล่งแล้วมีแสงสว่างนะไอ้เรื่องของการจัดน้ำตกจัดนู่นจัดนี่มันเป็นเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยอาจารย์ไม่สอนแล้วกันนะแต่ไอ้เรื่องที่มันลึกเข้าไปเขาเรียกว่าตำแหน่งเขาว่าทิศทางบารมีตำแหน่งทิศทางเรียกโชคเรียกลาภเรียกทรัพย์สมบัติทิศทางทิศประธานอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องของรายละเอียดอาจารย์ไม่สามารถสอนได้เพราะมันต้องดูที่องศาของบ้านที่เราปลูกอยู่องศาของโรงงานองศาของที่ดินที่เรามีอยู่เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันหลังจากนี้อาจารย์ก็จะไม่พูดอะไรแล้วนะหลังจากนี้ใครที่อยากจะขายบ้านขายช่องขายที่ขายทางขายไม่ได้เอาไปลงที่เพจของอาจารย์ บ้านที่ดินมหาเศรษฐี บ้านที่ดินมหาเศรษฐี รูป ราคา พิกัดภูมิศาสตร์ เบอร์โทรติดต่อได้ยังไงไปจัดการกันเองนะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เป็นนายหน้าขายของ แล้วตอนนี้อาจารย์สร้างเว็บไซต์ นะสั่งทำเว็บไซต์แล้วทุกคนจะได้เข้าไปง่ายหน่อยคือคลิกเข้าไปเนี่ยจะเจอเขาเรียกว่าอะไรจะเจอข้อมูลของอาจารย์เทพทั้งหมดเลยนะใครที่อยากจะไปฝากขายที่ใครที่จะเอาของไปขายที่ รวมมิตรธุรกิจมหาเศรษฐีก็นี่อีกเพจหนึ่งอาจารย์สร้างมาให้พวกเราเอาไว้ขายของแล้วก็ช่วยแชร์กันด้วยอ่ะไม่ใช่ไปลงอย่างเดียวใครยังไม่รู้จักถูกไหมเอาไปแชร์เสร็จแล้วก็ใครขายได้ก็เอาตังค์เข้ากระเป๋าไม่ต้องเอามาให้อะไรอาจารย์ไม่ต้องให้เลยนะไม่ต้องมายุ่งอะไรกับอาจารย์เลยเอาไปแบ่งเอาไปให้ครอบครัวเอาไปให้พี่ให้น้องเอาไปร่ำไปรวยกันนะของอาจารย์ก็ทำแบบนี้นะแล้วก็เรื่องของการดูฮวงจุ้ยอะไรเดี๋ยวอาจารย์จะมีข้อมูลในเว็บไซต์ทั้งหมดที่ราขานะก็คงจะไม่มีอะไรแล้วหลังจากนี้ อะไรวะอยู่ๆแม่ก็ลืม อาจารย์จะพูดถึงอะไรวัตถุโกยเงินโกยทองเรียกทรัพย์เสริมดวงนี่กระเป๋าสตางค์ทรงยาวยี่ห้อสุพิชยา ชิระขา มันชื่นอกชื่นใจเหลือเกินนะอาจจะรู้สึกว่าอาจารย์เทพกระเป๋าตังค์ มันหายไปไหนหมด ขายดีอ่ะว่าตรงๆแล้วกันนะเพราะอะไร มันค่อนข้างที่จะได้ช้านะหลายๆท่านโอนสตังค์มาให้อาจารย์แล้วนะแต่ต้องรออาทิตย์ถึง2อาทิตย์ในช่วงนี้หมดเลยสีแดงก็หมดแล้วอาจารย์รอเหมือนกันนะอยากขายจะขาดอยากจะให้ทุกคนไปเอาวัตถุสิ่งนี้ <coughs> ที่เรียกว่ากระเป๋าสตางค์ทรงยาวไปโกยเงินโกยทองอาจารย์เทพ อาจารย์อะไรพูดอะไรวะพูดวกไปวนมาอาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าวันนี้อยากเปลี่ยนชีวิตอยากเปลี่ยนฐานะทางการเงินให้ได้ผลนะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ทรงยาว ทำไมอาจารย์เทพสามารถหาเงินหลักหมื่นจนถึงหลักแสนได้ภายใน11เดือนแล้วเสถียรทุกเดือนทุกเดือนได้หลักแสนทุกเดือนจนถึงปัจจุบันนี้ได้ยังไงมี story อยู่เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังนะสมัยตอนที่อาจารย์เล่นดนตรีอยู่แถวสีลมเรียกว่าสีลมแล้วกันอาจารย์ก็การเดินทางของอาจารย์ต้องเดินทางจากแฟชั่นไอแลนด์นั่งรถตู้นะเอารถไปไม่ได้เพราะอะไร รถแม่งติดและค่าจอดรถแม่งก็แพง อาจารย์ก็นั่งรถตู้ไปลงที่อนุสาวรีย์ เปลี่ยนสถานีจากสาวรีย์ ไปที่สยามจากสยามไปลงที่ศาลาแดง ไปลงศาลาแดงเสร็จชีวิตก็วนเวียนแบบนี้เป็น10 ปี เป็น10 ปีแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมชีวิตอาจารย์เปลี่ยนแปลงได้ไงสถานการณ์ช่วงนั้น แม่งก็มีการ shutdown Bangkok ของเราเนี่ยนะแล้วมีอะไรอีก มีกีฬาสีสีเหลืองสีแดงหลากสีก็ปิดถนนที่อาจารย์ต้องใช้ทางสัญจรใช่ไหมอาจารย์ก็ไปไหนมันลำบากมากเลยทุกทีก็ไปได้ปกติแต่มีวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้น ร้านที่อาจารย์เล่นเป็นชื่อร้าน Roadhouse BBQ เป็นร้านอเมริกันนะสไตล์อเมริกันเม็กซิกัน ชั้น1เป็นงานเป็น restaurant ชั้น2เป็นสัมมนาชั้น3เป็น sport bar ใช่ไหม ก็ไปเหอะร้านเนี้ยอยู่ตรงแยกอังรีดูนังอาจารย์โฆษณาให้นายเลยแล้วกันนะคนนี้ใจดีมากชื่อว่าเด่นหน้า อดทนกับอาจารย์มา10 ปีนะ เกิดอะไรขึ้น ชีวิตของอาจารย์วนเวียนอยู่แบบนี้นั่งรถตู้วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยแต่มีวันหนึ่งคุณพี่รถตู้พาอาจารย์ไปอีกเส้นทางเพราะอะไรมันชัตดาวน์แล้วไปทำงานไม่ได้อาจารย์ก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินก็คือ MRT แต่การที่เราจะนั่งรถไฟฟ้าได้เนี่ยอาจารย์ต้องผ่านต้องลงไปที่ใต้ถุนเซ็นทรัลพระราม 9อาจารย์พาตัวเองไปเพื่อจะไปเปลี่ยนรถใช่ไหมแต่ในวันนั้นอาจารย์รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าไปถึงเร็วแม่งก็เท่านั้นอ่ะรู้สึกว่าไม่อยากไปถึงเร็วใช่ไหมอาจารย์ก็เลยพาตัวเอง ไปร้านหนังสือชื่อว่าร้านหนังสือ B ชื่อร้านหนังสือ B2S อาจารย์ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ทรงยาวนะแล้วมันมั่งคั่งได้ไงคุณคาเมดะจุนอิจิโร่เป็นคนเขียนกระเป๋าสตางค์ทรงยาวมันมีอะไรในเนื้อหาก็พูดถึงอะไรวันนั้นอาจารย์อ่านอยู่ประมาณสัก 4-5 นาทีแล้วก็ตัดสินใจซื้อมาเล่มละ150 บาทอ่านดู3รอบใจความเขาบอกว่าถ้าวันนี้อยากเปลี่ยนฐานะทางการเงิน ให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ทรงยาวให้ได้ผลนะคำว่าให้ได้ผลหมายความว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วเป็นได้ 100% ดีกว่าอาจารย์ว่าอย่างนี้เลยละกัน แต่กฎไม่ได้อยู่ที่ยาวอย่างเดียว กฎมันมีอีกกฎหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์ค่อยว่าทีหลังนะถ้าวันนี้ อยากจะให้ในหนังสือเขาว่าถึงเรื่องพวกคนที่เขาเป็นเศรษฐีคนที่เป็นประธานคนที่เป็นระดับผู้บริหารใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวนี่อาจารย์หมายความว่าผู้ชายก็ใช้นะผู้หญิงใช้ปกติอยู่แล้วแต่กระเป๋าสตางค์ทรงยาวถือดิโอ้มันเท่มากเลยมันดูดีอ่ะนะมันไม่ใช่แค่ความสวยแต่มันเป็นเรื่องของบุคลิกของเราด้วยภาพลักษณ์ของเราด้วยมันช่วยเหลือเรื่องของภาพลักษณ์ทำให้เราดูดีใช้กระเป๋าสตางค์ทรงสั้นอ่ะมันเหมือนรถคันสั้นๆอ่ะกับรถคันทรงยาวๆยังไงลิมูซีนแม่งก็ดูดีกว่าเป็นแบบนี้นะ แล้วการเงินการทองจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้นคนที่ใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวหมายความว่ายังไงคนเหล่านี้ดูแลการเงินการทองอย่างดีเขาจะไม่พับเงินเขาจะให้นอนเหยียดยาวแบบสบายอกสบายใจอยู่ในกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้ หอมทีละค่ะ กระเป๋าสตางค์ยี่ห้อสุพิทยาเป็นกระเป๋าหนังแท้อย่างดีนะเดี๋ยวค่อยว่า
กระเป๋าสตางค์สุพิชญา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
แล้วกันเดี๋ยวพูดถึงเรื่องสิ่งที่มันเราจะได้อะไรจากกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแล้วกระเป๋าสตางค์ทรงยาวเปรียบเสมือนโรงแรมระดับซุปเปอร์ VIP ถ้าวันนี้ การเงินการทองเห็นกระเป๋าสวยๆแบบนี้อยากมาไหมอยากมาเหมือนคนที่อยากมีบ้านหลังสวยๆเหมือนคนที่อยากได้รถดีๆสักคันนึงอยากได้เบลลี่สักคันนึงนะอยากได้ เบนซ์ดีๆสักคันหนึ่งเหมือนกันการเงินการทองก็อยากเข้าไปนั่งอยู่ในรถดีๆแบบนี้ของหรูหราเป็นเรื่องปกตินะถ้าวันนี้อยากประหยัดให้ใช้ของแพงถ้าวันนี้ อยากให้คนที่เรารักหาเงินเก่งเปลี่ยนเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแต่มีกฎคือกฎคูณ200เท่านะซื้อไปหกของแพงๆถือว่าเป็นการลงทุนแล้วกระเป๋ายี่ห้อสุพิชยาเป็นกระเป๋าหนังแท้ กระเป๋าหนังแท้ 100% การเย็บด้วยมือนะมันถึงช้ามากแล้วราคาถามว่าโอเคไหมถือว่าถูกที่สุดในงาน handmade และหนังเกรดพรีเมียมขนาดนี้อาจารย์บอกเลยว่าโคตรถูกนะซิปอย่างดีนำเข้าจากอเมริกานะรูดง่ายรูดขึ้นรูดลงได้ด้วยเป็นอย่างนี้นะแล้ว หนังจากประเทศออสเตรเลีย อาจารย์พูดถึงไหนแล้ววะเนี่ยพูดไปพูดมาไม่เข้า กดคูณ200เท่าอันนี้สำคัญที่สุดบางท่านอาจจะอิงแค่สีสีเนี่ยอาจารย์คำนวณมาหมดแล้วทุกราศีสามารถใช้ได้ทั้ง4สีมีแค่4สีนะสีที่เหลือบางคนอาจจะเชื่อเรื่องสีถ้าใช้เปลี่ยนกระเป๋าเปลี่ยนแค่สีแล้วรวยโอ้แม่งรวยกันมหาศาลหมดแล้วอะซื้อที่ไหนก็ได้แต่กฎคูณ200เท่าเป็นกฎแข็งที่สุดนะหมายความว่ายังไงถ้าวันนี้ใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวแล้วราคากระเป๋าอยู่ที่หลักพันปีหนึ่งหาเงินได้หลักแสนพอไหมไม่พอใช้กระเป๋าราคาหลักหมื่นขึ้นจะดีกว่าแล้วทำให้เราร่ำเรารวยได้ด้วยนะ ถ้ากระเป๋าสตางค์หลักหมื่น เอาราคาของกระเป๋าคูณ200ถ้าใช้กระเป๋าหลักพันอย่าพูดดีกว่ามันไม่ได้เรื่องอยู่แล้วกระเป๋าหลักพันนะราคาก็ตามนั้นไปดูได้เลยว่าถ้าเกิดกระเป๋าในห้างมีกระเป๋าหนังแท้ 100% เหมือนของอาจารย์เทพก็ซื้อใบนั้นแต่ของอาจารย์เทพบอกได้เลยว่า หนังแท้ 100% handmade และรับประกัน5ปี10ปีลอกกันยาวเหยียดอย่างเงี้ยถ้าได้ขาดซิปขาดจัดกันอย่างนี้เลยนะ ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วหลังจากนั้นอาจารย์นี่เป็นเรื่องของเนื้อหาที่เขาพูดถึงนะอาจารย์สรุปให้หมดแล้วเนี่ยหนังสือเล่มเนี้ย เนื้อหามีประมาณเนี้ยแต่จริงๆมีรายละเอียดยิบย่อยอีกก็ไม่เท่าไหร่นะ อาจารย์ก็เฝ้าสังเกต อย่างสิตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อกระเป๋าอาจารย์ ในหนังสือเล่มเนี้ยไอคุณค่าไม่ได้เนี่ยแม่งบังคับให้เราซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแล้วหลักหมื่นด้วยนะต้องเป็นหนังแท้ด้วยอาจารย์อ่ะกูเชื่อมึงคาไม่ได้ไอ้เหี้ยกูลงทุนมึงไปแล้ว150กูจะลงทุนอีกสักหมื่นกว่าบาทไม่ได้แล้วไงวะอาจารย์ก็ช่วงสิ้นเดือนอาจารย์ตัดสินใจใช้เงินเดือนของเรา 20,000 กว่าบาทแต่ถ้าเกิดซื้อกระเป๋าราคาหมื่นกว่าบาทเงินเหลือเท่าไหร่คิดดูเอง นะมันเป็นการตัดสินใจที่โคตรยากแต่อาจารย์ก็ต้องตัดสินใจอาจารย์สุดท้ายตัดสินใจเอาเงินเดือนไม่ถึงทั้งหมดก็ประมาณ 80-90% ซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวที่เซ็นทรัลพระราม 9นะได้มาแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะที่ซื้อมาเสร็จอาจารย์ก็สังเกตว่าคนญี่ปุ่นใช้จริงไหมเฮ้ยใช้จริงว่ะใช้จริงนะแล้ว ยังไงต่อ หลังจากนั้น3 เดือนแรกอาจารย์นับเลย3 เดือน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยชีวิตแม่งเหี้ยยิ่งกว่าเดิมด้วยไม่มีจะแดกที่ราคา ทำไงอ่ะคาไม่ได้ มึงบอกให้กูซื้อกูก็ซื้อก็ซื้อตามมึงเป็นไงอาจารย์ก็ล่อเรียบร้อยแต่เดือนที่4เพื่อนอาจารย์โทรมาถามเฮ้ยตูมทำ YouTube เปล่าได้ตังค์เปล่าวะได้ตังค์กูทำอาจารย์เริ่มทำเลยไม่คิดอะไรแยะซื้อกระเป๋าสตางค์เสร็จคิดไม่ถึงอาจารย์คิดว่าการตัดสินใจของอาจารย์ไม่ถึง5 วันด้วยซ้ำในการซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวหลักหมื่น เดือนแรกของการทำ YouTube ไม่มีการเงินเข้ามาเดือนที่2แต่อาจารย์ทำอยู่กับเพื่อนนะเดือนที่2เงินเข้ามา 16,000 บาทเฮ้ยปาฏิหาริย์จักรวาลส่งมาแล้วอาจารย์ได้ค่ากระเป๋าแล้วโอเคไอ้เหี้ยแต่แม่งเงินที่กูไปยืมเขามามันก็ยังจ่ายเขาไม่หมดอ่ะทำไงอ่ะ เดือนที่2ของการทำ YouTube ก็คือเขาเดือนที่5ใช่ไหมเงินเดือนเข้ามา 20,000 กว่าบาทเฮ้ยทุนได้แล้วอันนี้ถือว่ากำไรไหมได้ใช้หนี้ใช้สิน หลังจากนั้นเดือนที่3เงินเข้ามา 20,000 กว่าบาทโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆจน11เดือนเงินที่สะสมต่อเดือนนะ หลักแสนตอนนั้นเริ่มต้นด้วยเลข1แล้วกันนะ11เดือนหาเงินได้หลักแสนแต่ตอนนี้อาจารย์หาเงินได้เดือนละหลักแสนเนี่ยเสถียรมาจนถึงทุกวันนี้ นะ เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆนะมันเกิดอะไรขึ้นในหนังสือเล่มนี้เขาช่วยในเรื่องของการตัดสินใจของอาจารย์ด้วยแล้วอาจารย์ตัดสินใจถามว่าตัดสินใจผิดไหม ถูกมากตัดสินใจถือว่ากระเป๋าราคาหลักหมื่นเป็นกระเป๋าราคาที่แม่งถูกที่สุดในโลกนะเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะยาวเหยียดสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านที่เกิดในราศีกันย์จงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีสวัสดีค่ะ
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน